สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะนะคะ
มัทธิว 12 ข้อ 29 หรือใครจะสามารถเข้าไปในบ้านของคนที่มีกำลังมากและปล้นเอาทรัพย์ของเขาได้ เว้นแต่จะจับคนที่มีกำลังมากนั้นมัดไว้เสียก่อน แล้วจึงจะปล้นทรัพย์ในบ้านนั้นได้ ลูกาบทที่ 1 ข้อ 53 พระองค์ทรงให้คนอดอยากอิ่มด้วยสิ่งดี และทำให้คนมั่งมีไปมือเปล่า สดุดี 103 ข้อ 5 ผู้ทรงให้เจ้าอิ่มด้วยของดีตลอดชีวิตของเจ้า วัยหนุ่มของเจ้าจึงกลับคืนมาใหม่ อย่างวัยนกอินทรีอิสยาห์บทที่ 7 ข้อ 14 เพราะฉะนั้นองค์เจ้านายจะประทานหมายสำคัญด้วยพระองค์เอง นี่แน่หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และคนจะเรียกนามของเขาว่าอิมมานูเอล โรมบทที่ 12 ข้อ 2 อย่าลอกเลียนแบบอย่างในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วพระนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม อิสยาห์บทที่ 8 ข้อ 18 ดูสิข้าพเจ้าและบุตรซึ่งพระยาเวห์ประทานแก่ข้าพเจ้า นั้นเป็นหมายสำคัญและเป็นสัญลักษณ์ในอิสราเอล ที่มาจากพระยาเวห์จอมทัพ ผู้ประทับบนภูเขาซีโยน
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในพระวจนะคำของพระเจ้าเราก็จะย้ำตรงนี้อีกนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่พระวิญญาณของพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราได้มีประสบการณ์จริงในพระคำของพระเจ้ามัทธิวบทที่12ข้อ29หรือใครจะสามารถเข้าไปในบ้านของคนที่มีกำลังมากและปล้นเอาทรัพย์ของเขาได้เว้นแต่จะจับคนที่มีกำลังมากนั้นมัดไว้เสียก่อนแล้วจึงจะปล้นทรัพย์ในบ้านนั้นได้พระคำของพระเจ้าตอนนี้กำลังบอกเราว่าเราจะต้องรู้ว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็งกว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่ฝ่ายวิญญาณเราอยู่ในตำแหน่งที่มีความสามารถเพราะฉะนั้นพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราทราบแล้วก็ให้เราดำเนินชีวิตตามความสามารถที่พระเจ้าให้กับเราตามความเชื่อของเราพระเจ้าบอกว่าแต่ละชีวิตในโลกใบนี้ถูกมารซาตานครอบงำหรือว่าถูกมารซาตานเนี่ยอยู่เบื้องหลังไม่ให้คนรู้จักกับพระเจ้าบ้างไม่ให้คนหายโรคบ้างไม่ให้คนเจริญรุ่งเรืองบ้างมารซาตานขัดขวางความเจริญรุ่งเรืองคำว่ารุ่งเรืองหมายถึงทุกๆด้านนะคะเป็นมากกว่าความมั่งคั่งเพราะฉะนั้นถ้าเราดำเนินชีวิตตามฝ่ายวิญญาณเราต้องมีความเชื่อว่าเรามีกำลังว่าเราเข้มแข็งกว่า เพราะว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่มีความสามารถมีฤทธิเดชและมีพลังมีกำลังมหาศาลนี่คือเราต้องทำความเข้าใจในเรื่องนี้ว่ามารซาตานเคยไปขโมยสิทธินี้จากอาดัมเอวามาก็เป็นเหตุให้ มันได้ครอบครองโลกใบนี้คำว่าที่เราต้องไปปล้นกลับมาคืนก็มันเป็นของของเราไม่ใช่ของของมารทรัพย์สลิงคารพระเจ้าสร้างขึ้นมาเป็นของพระเจ้าเป็นมรดกของพ่อเราแต่ว่ามารซาตานเนี่ยไปล่อลวงเอาจากอาดัมเอวาอาดัมเอวาหลงผิดไปฟังคำโกหกก็เลยเจอมารซาตานเล่นงานมันลิบเอาของที่พระเจ้าให้กับเรามันขโมยสิทธิ์มันขโมยสุขภาพขโมยเงินขโมยสันติสุขออกจากลูกของพระเจ้าทั้งหมดแล้วมันก็ปกครองและเคลื่อนไหวครอบงำครอบครองคนในโลกนี้อยู่เพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าตอนนี้จึงบอกกับเราว่าที่เรากลับมาหาพระเจ้าเราเป็นคนที่มีฤทธิเดชมีพลังมากกว่าถ้าเราไม่รู้จักกับพระเจ้าเราอยู่ใต้ผีนะคะถ้าเราอยู่ภายใต้พระเจ้าผีจะอยู่ใต้เรา เราจะปกครองเราจะขับผีออกเราไม่นมัสการผีเราไม่กราบไหว้ผีเพราะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราปกครองร่วมกับพระเจ้าเราจึงมีสิทธิอำนาจในการที่จะจัดการกับผีได้โดยการที่เราผูกมัดโดยการที่เราขับไล่โดยการที่เราสั่งให้มันไปลงนรกได้นี่คือสิทธิอำนาจของผู้เชื่อเราต้องเข้าใจนะคะว่าเราเนี่ยนะคะมีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เรามีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรูไงคะผู้ที่ยิ่งใหญ่อยู่ในเราก็คือพระคริสต์คือพระวิญญาณขอให้เราเนี่ยพัฒนาความเชื่อของเราเพื่อเราจะดำเนินชีวิตโดยฤทธิเดชได้ถ้าเราไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้าถ้าเราไม่มีความเชื่อความเชื่อของเรากลายเป็นวิญญาณศาสนาเมื่อไหร่เราก็หมดฤทธิ์หมดอำนาจ เราก็เพียงแค่เรามีความรู้เรื่องศาสนาคริสต์เท่านั้น แต่เราจะไม่มีประสบการณ์เพราะฉะนั้นการที่เราเรียนพระคำของพระเจ้าก็ขอให้พระวิญญาณเปิดตาใจตาฝ่ายวิญญาณของเรานะคะ เราจะไม่เป็นเหมือนคนใช้ของเอลิชาต้องให้เอลิชาอธิษฐานเปิดตาให้อยู่ตลอดเวลาไม่ได้ เมื่อเราเป็นคริสเตียนเราจำเป็นจะต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเข้มข้นมากขึ้นติดสนิทกับพระองค์สัมพันธ์กับพระองค์ให้ได้แล้วความเชื่อของเราในเรื่องเหนือธรรมชาติการอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นกับคนคนนั้นมันจะไม่เป็นเพียงข้อมูลและความรู้ที่ทำให้เรามีแต่ความรู้แต่เราไม่มีประสบการณ์จริงเพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าตอนนี้ท้าทายเราเราต้องเชื่อว่าผู้บังคับบัญชาเราเนี่ยมีความสามารถเราต้องมั่นใจผู้บังคับบัญชาของเราก็คือพระเยซูคริสต์มีความสามารถยิ่งใหญ่มีฤทธิเดชเราต้องเชื่อ เมื่อเราเชื่อเราจึงผูกมัดผีได้ เมื่อเราเชื่อต้องเชื่อก่อนนะคะเชื่อก่อนแล้วเข้าใจด้วยนะคะเราต้องมีความเข้าใจในโลกฝ่ายวิญญาณเราถึงจะไปจัดการกับโลกฝ่ายวิญญาณได้ถ้าเราไม่ได้เติบโตถ้าเราไม่ได้พัฒนาถ้าเราไม่ได้เชื่อในเรื่องฤทธิเดชในความเข้าใจอย่างเชี่ยวชาญหรือว่าการขับผีอย่างเชี่ยวชาญเราก็ถูกหลอกได้เหมือนกันแม้แต่อาดัมเอวาเนี่ยอยู่ใกล้พระเจ้าแต่ไม่ใส่ใจไม่สนใจเชื่อฟังพระดำรัสหรือพระคำของพระเจ้าก็ทำตามใจตัวเองถูกหลอกเพราะฉะนั้นการที่เราทำตามเนื้อหนังไม่ใส่ใจพระคำไม่ใส่ใจความสัมพันธ์ไม่ฟังพระเจ้าเนี่ยแม้เราจะอยู่ในโบสถ์เราก็ถูกหลอกได้ เราก็ตกต่ำได้เราก็อยู่ในสภาพที่ถูกรังควานได้วันนี้ขอท้าทายให้เราเชื่อในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้เราเชื่อเรื่องหมายสำคัญและการอัศจรรย์ให้เราเชื่อเรื่องฤทธิเดชของพระเจ้าให้เราเชื่อว่าพระเจ้ามีกำลังมหาศาล เราต้องเชื่อว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสเป็นจริง ถ้าพระเจ้าบอกว่ามีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นขับผีก็ออกวางมือรักษาโรคก็ได้เพราะฉะนั้นก็เชื่อตามนั้นสุขภาพดีพระเจ้าก็สนใจนี่คือหัวใจของพระเจ้าพระเจ้าสนใจทั้งใจทั้งกายทั้งวิญญาณทั้งอนาคตของเราขอให้เราเข้าใจพระเจ้าให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่เราจะต้องดิ้นรนทุรนทุรายเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเราแล้วขอให้เราหิวกระหายหาพระเจ้าขอให้เราที่จะวางใจในพระเจ้ามั่นอกมั่นใจที่เรามีพระเจ้าจงภูมิใจในพระเจ้าจงเข้มแข็งและกล้าหาญในฤทธิเดชในความเชื่อที่พระเจ้ามอบให้กับเรานี่แหละทำไมเราต้องหมั่นเรียนหมั่นศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าอย่างถ่อมใจและยำเกรงพระเจ้าทำไมเราต้องเรียนเรื่องฤทธิเดชเพราะว่าพระเจ้ามีฤทธิเดช ถ้าไม่เรียนก็ไม่รู้นะฮะเราก็จะใช้แต่มีความรู้ทฤษฎีมีสติปัญญาก็ดีมีความสามารถก็ดีไม่สามารถที่จะเอาชนะพระเจ้าได้เพราะฉะนั้นถ้าเราได้พระเจ้าก็คงจะได้ฤทธิเดชด้วยเนาะเรามีความเชื่อไม่ใช่ได้พระเจ้าแต่เราก็ยังมาใช้ความสามารถของตัวเองมากกว่าพึ่งพาพระเจ้าไม่ได้บอกว่าเราไม่เป็นคนที่ให้พระเจ้ารับผิดชอบฝ่ายเดียวนะคะเราก็เป็นคนขยันขันแข็งเราก็เป็นคนตั้งอกตั้งใจในการที่จะใช้ชีวิตอย่างถูกต้องด้วยทำไมเราต้องเรียนเกี่ยวกับการรักษาโรคเกี่ยวกับการหายโรคเกี่ยวกับฤทธิเดชเกี่ยวกับการขับผีล่ะคะเพราะว่ามีโรคภัยไข้เจ็บจริงเราก็มีผีจริง เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องพึ่งผู้มีกำลังผู้ที่เข้มแข็งกว่าก็คือพระเจ้ามารมันปกครองโลกนี้มานานแต่พระเจ้านานกว่ามันหลอกลวงมนุษย์มานานแต่พระเจ้าเอาคืนทั้งหมดนี่คือการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์นี่คือพระกิตติคุณที่สมบูรณ์ก็คือการที่เราเชื่อในความสามารถของพระเยซูทั้งไถ่ทั้งถอดถอนทั้งปลดคำสาปทั้งให้เราพ้นเวรพ้นกรรมทั้งนำเราไปสู่สวรรค์ทั้งให้สุขภาพดีวิถีเลิศเกิดขึ้นถ้าเราเชื่อ ไม่ใช่เราเชื่อพระกิตติคุณที่ไม่สมบูรณ์นะคะพระกิตติคุณของพระเจ้าสมบูรณ์เพราะพระเจ้าสมบูรณ์ และเรามีศัตรูก็คือมารเมื่อมีมารก็มีอาวุธของมารด้วยปัญหาเอ่ยนะฮะมันโจมตีทั้งเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องฝ่ายกายภาพทุกอย่างเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องสารพัดเราต้องการพระเจ้าเพราะสิ่งเหล่านี้มันรบกวนเราเพราะมารซาตานมันพยายามที่จะล่อลวงเท่าทุกวันนี้มันก็ยังทำงานใช้วิชานี้อยู่คือวิชาล่อลวงเห็นไหมยุคสุดท้ายเราหลายคนก็ถูกหลอกตอนเราเผลอเราก็เจอเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าหมดหวังจงพึ่งพระเจ้าต่อไปจงลุกขึ้นมาใหม่ ติดตามพระเจ้า แล้วก็เชื่อแล้วก็เข้มข้นในฝ่ายวิญญาณมากขึ้น ถ้าเราอยู่ในมิติฝ่ายวิญญาณมิติสวรรค์เราถูกเรียกให้ต่อสู้เราถูกเรียกให้เข้าสู่สนามรบเอเมนแม้เราจะชอบไม่ชอบเราต้องรับกำลังที่มาจากพระเจ้าเพื่อเราจะชนะ นี่คือมัทธิวบทที่12ข้อ29เราอยู่ในดงสงครามซึ่งเราหลายคนก็รู้ดีหลายคนก็ไม่ใส่ใจเรื่องสงครามฝ่ายวิญญาณ ไม่ใส่ใจสนใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณเราก็เลยตกเป็นเครื่องมือของมารได้ มารล่อลวงไปทำบาปมารซาตานนี่มันล่อลวงมันวางกับดักมันรู้ว่าใครชอบอะไรจุดอ่อนเราเป็นอะไรมันก็วางกับดักไว้รอหลุมพรางไว้รอเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่มีสายตาของพระเจ้ามีสายตาฝ่ายวิญญาณนะฮะไม่มีใครแข็งแรงเท่ากับพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องติดสนิทกับพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าเชื่อมต่อเครือข่ายของเรากับพระเจ้าเนี่ยจะต้องไม่ล้มต้องเสถียร นะฮะถ้าล้มเมื่อไหร่นะฮะเครือข่ายของมารซาตานมันก็ขึงขึ้นมาทันที ตรึงขึ้นมาทันทีมันวางกับดักมากมายในโลกใบนี้แต่วันนี้ขอท้าทาย ถ้าเราพึ่งพาพระเจ้าเราจะชนะเราจำเป็นจะต้องเป็นคริสเตียนที่เข้มแข็งเพื่อจะต่อสู้ สู้ชีวิตบางคนก็เขาสู้ชีวิตเพื่อเรื่องปากเรื่องท้องเท่านั้นเพื่ออนาคตในโลกนี้เท่านั้นแต่ของเราไปไกลกว่านั้นสู้กับผีสู้กับปัญหาได้สู้กับบาปได้สู้กับวิญญาณชั่วได้ด้วย และเราก็จะทะลุทะลวงจนถึงมิติฝ่ายวิญญาณจนถึงมิติสวรรค์ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดสวรรค์ลงมาอยู่ในแผ่นดินโลกเปลี่ยนบรรยากาศสิ่งแวดล้อมต่างๆได้ ถ้าเราเข้าใจเราจะมั่นคงถ้าเราเข้าใจเราจะรักพระเจ้าเราจะพัฒนาความเชื่อเราจะเอาจริงเอาจังเราจะเลือกพระเจ้าเราจะมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าพระเจ้าสั่งซ้ายซ้ายขวาขวานะฮะไปได้หมด ยอมจำนนในแผนการในวัตถุประสงค์ของพระเจ้า เรื่องนี้เราต้องเลือกตัดสินใจเองถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ เราก็จะเลือกพระเจ้าถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้ามีความสามารถเราก็จะเลือกพระเจ้าถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้านำเราและเราได้ดิบได้ดีเราทะลุทะลวงมีชัยชนะเหนือมารซาตาน ผีตัวไหนก็แตะต้องเราไม่ได้นะฮะเราต้องเลือกเอามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระเจ้าพระเจ้านะมีรอทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความหิวกระหาย ความถ่อมใจการเชื่อฟังการยอมรับพระเจ้า ทั้งต่อหน้ามนุษย์และทั้งต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งต่อหน้าผีมารซาตานด้วยและต่อหน้าทูตสวรรค์เพราะว่าสิ่งที่คุณได้ยินได้ฟังนะคะแม้แต่ฉันแบ่งปันในเช้าวันนี้ผู้ที่รับรู้ก็คือหนึ่งพระเจ้าพระวิญญาณรู้แล้วว่าพระองค์ปล่อยถ้อยคำออกผ่านปากฉันไปแล้ว แล้วผู้ที่ได้ยินก็มีทูตสวรรค์มีผีมีมนุษย์ที่อยู่ในห้องนี้ <laughs> มีคริสเตียนและถ้าพี่น้องส่ง YouTube ที่พี่น้องฟังไปให้คริสตจักรไปให้พี่น้องคนอื่นนั่นแหละมนุษย์ก็ได้ฟังด้วยแล้วก็ผีมารซาตานก็ได้ยินแล้วมันก็จะลุกขึ้นขัดขวางสิ่งที่พระคำของพระเจ้ามาถึงท่านเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนเลือกตัดสินใจที่จะยืนหยัดแม้เรารับพระคำเรื่องฤทธิเดชแต่เราเจอปัญหาเนี่ยพระเจ้ากำลังฝึกให้เราใช้เราเจอโรคภัยไข้เจ็บพระเจ้ากำลังฝึกให้เรารักษาโรคเราเจอผีพระเจ้าต้องการฝึกให้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการขับผีอย่าไปเชื่อว่าเราจะแพ้แต่จงเชื่อว่าเราจะชนะนะ เรามีสนามรบพระเจ้าต้องการฝึกให้เราเป็นนักรบฝ่ายวิญญาณ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดแม้ว่าเราไปมีประสบการณ์อะไรมากมายก็พระเจ้าฝึกเราให้เราเข้มแข็งขออย่าให้เราตายก่อนเวลาขออย่าให้เราเนี่ยนะคะล้มลงในความบาปหรือล้มลงในการทดลองเราจะเป็นผู้ชนะแน่นอนเราจะชนะเสมอเมื่อเราเดินกับพระเจ้าเมื่อเราเชื่อฟังและทำตามพระวจนะแม้ว่าเราจะล้มลงแต่เมื่อเราตัดสินใจที่จะลุกขึ้นเมื่อไหร่เราก็ชนะเมื่อนั้น ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอย่าดำเนินชีวิตโดยการที่เราสิ้นหวังหมดกำลังใจแต่จงเลือกตัดสินใจที่จะเลือกพระเจ้าเราต้องเลือกเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าทำสำเร็จแล้วที่กางเขนนั้นไถ่บาปแล้วรักษาโรคพระเจ้าก็เขาเรียกว่าความรอดมาเป็นแพ็กเกจนี่แหละพระกิตติคุณที่สมบูรณ์ ไม่เพียงแต่เราได้รับการไถ่แต่พระเจ้าจะทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีสำหรับคนที่เลือกพระองค์รักพระองค์และตั้งอกตั้งใจที่จะติดตามพระเจ้าเพราะฉะนั้นต้องยึดพระคำของพระเจ้าไว้ถ้าพระเจ้าบอกว่ามัดผีมัดมารก็มัดไปเถอะด้วยความเชื่อเพราะว่าเราใช้ความเชื่อเรายึดพระคำไงคะเราจึงไม่สับสนเราจึงไม่สงสัยเราจึงไม่คลอนแคลงเราจึงไม่มีพื้นที่ให้กับมารพื้นที่ให้กับความบาปและความมืดหรือวิญญาณสับสนเราค่อนข้างจะชัดเจนแม้เจอโรคภัยไข้เจ็บแม้ว่าเราเจอเผชิญกับความยากลำบากเราไม่กลัวเพราะเราเป็นคนที่มีพระคำของพระเจ้ามีความสามารถของพระเจ้ามั่นใจในผู้บังคับบัญชา เมื่อเราลุกขึ้นต่อสู้เมื่อไหร่พระเจ้าบอกว่าพระองค์กำหนดไว้แล้วว่าเราอยู่ฝ่ายชนะ รักพระเจ้า ติดตามพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าถ้ามีเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายแค่พระเจ้าฝึกให้เราต่อสู้ฝึกให้เราใช้ความเชื่อฝึกทางกายมีประโยชน์อยู่บ้างฝึกฝ่ายวิญญาณมีประโยชน์เสียทุกทางเพราะฉะนั้นให้เราที่จะยอมที่จะให้พระเจ้าฝึกฝนเรานั่นเอง เมื่อเราเจออุปสรรคปัญหาเมื่อเราเจอโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราเจออุปสรรคต่างๆปัญหาต่างๆอย่าโวยวายเพราะพระเจ้าแค่ฝึกเราอย่าบ่นแต่จงลุกขึ้นใช้ความเชื่อแต่จงลุกขึ้นในการที่จะต่อสู้ยอมให้พระเจ้าฝึกเรา ถ้าใครเจอโรคภัยไข้เจ็บก็ลุกขึ้นต่อต้านและต่อสู้ เมื่อเราหายแล้วเอาคืนหมายถึงว่าไปรักษาโรคเมื่อเราเจอปัญหาใหญ่ๆเมื่อเราเจอการทดลองทดสอบเมื่อเราลุกขึ้นได้ชนะได้ จงเป็นหนุนใจพี่น้องที่เจอการทดสอบทดลองแต่เราต้องยอมที่จะเป็นเครื่องมือของพระเจ้า ให้เรารู้จักน้ำพระทัยพระเจ้าถ้าเรารู้จักพระคำของพระเจ้าและพระเจ้าเปิดเผยน้ำพระทัยของพระเจ้าผ่านพระวจนะโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะชัดเจนนะคะแม้ว่าเราจะเจอขวากหนามมากมายเราจะไม่กลัวเราจะไม่สงสัยในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า พระองค์ทรงให้คนอดอยากอิ่มด้วยสิ่งดีและทรงทำให้คนมั่งมีไปมือเปล่าพระเจ้ากำลังเตือนนะคะ ทั้งคนจนทั้งคนรวย คนจนฟังดีๆถ้าเรามีพระเจ้าและตั้งอกตั้งใจเชื่อฟังและดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าเราจะเป็นคนที่กินอิ่ม เราจะเป็นคนที่มั่งมีได้ เพราะฉะนั้นตราบใดที่เรายังไม่ตายนะฮะเขาบอกว่าตราบใดที่ยังไม่ตายเราสามารถที่จะมีสิ่งของได้มีเงินได้ไม่ตายหาได้นั่นแหละถ้ายังไม่ตายพระเจ้าไม่ได้บอกว่าไม่น่าเกิดมาเป็นคนจน <laughs> มีปัญหาขนาดนี้ไม่รอดไม่พระเจ้าบอกว่าถ้าเรายังไม่ตายและเรายังติดตามพระเจ้ายังใช้ความเชื่อยังสัตย์ซื่อพระเจ้าจะให้เราได้กินอิ่มนอนอุ่นพระเจ้าจะให้ของดีพระเจ้าก็เตือนคนยากจนอย่าสิ้นหวังอย่าหมดกำลังใจรักพระเจ้าขยันขันแข็งทำส่วนที่เราทำได้เอเมนและพระเจ้าก็เตือนคนร่ำรวยอย่าคิดว่าเรารวยแล้วเราจะไม่มีวันยากจนเราคงเคยจำเศรษฐีมากมายก็ล้มลงอย่างไม่มีท่าถ้าเราเย่อหยิ่งต่อพระเจ้าถ้าเราไม่เชื่อฟังแข็งกระด้างแล้วก็ไม่มีพระเจ้าเอาพระเจ้าไว้ทีหลังและทรงทำให้คนมั่งมีไปมือเปล่าอันนี้ฉันไม่ได้พูดเองนะพระคำของพระเจ้าเตือนเศรษฐีอย่าคิดว่าเราฉลาดอย่าคิดว่าเราเก่งกว่าพระเจ้าอย่าลืมนะคะ ถ้าเราไม่มีพระเจ้าผีจัดการเราเมื่อไหร่ก็ได้ถ่อมเข้าไว้แล้วเราจะได้รับความโปรดปรานเศรษฐีทั้งหลาย <laughs> ทุกคนนั่นแหละพระเจ้าเตือนเราเตือนผู้รับใช้เตือนพี่น้องเพราะว่าพระเจ้ารักเราเพื่อเราจะไม่ใช้ชีวิตอย่างประมาทเพื่อเราจะพึ่งพาพระเจ้าผู้ทรงให้เจ้าอิ่มด้วยของดีตลอดชีวิตของเจ้าวัยหนุ่มของเจ้าจึงกลับคืนมาใหม่อย่างวัยนกอินทรีวันนี้ถ้าเราเชื่อและเราเชื่อในพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งแม้แต่ว่าเราไปหาหมอหมอออกจะบอกว่าเราเป็นสิ่งนั้นเราเป็นสิ่งนี้เราเป็นมะเร็งนะพระเจ้าก็ยังรักษาได้นะคะเมื่อพี่น้องเราให้คำพยานเมื่อเขาเจ็บป่วยเป็นโรคมะเร็งขั้นสุดท้ายเราก็อธิษฐานเผื่อเขาวางมือให้กับเขาเขาก็มีความเชื่ออย่างต่อเนื่อง เมื่อสุดท้ายแล้วเขาก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง หมอก็บอกว่ามะเร็งหายแล้ว มะเร็งหายไปไหนพระเยซูเอาออกไปไงคะเพราะอะไรเพราะเขาเชื่อความเชื่อเนี่ยนะคะไม่ธรรมดาอย่าทิ้งนะคะนะบางทีเราทิ้งบาปเนี่ยพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าสนับสนุน แต่อย่าทิ้งพระเจ้าสิ่งร้ายๆจะเกิดขึ้น ถ้าเรามีพระเจ้าสิ่งร้ายๆที่เราเจอทั้งในอดีตทั้งปัจจุบันนะคะไม่มีใครทำอะไรเราได้ ถ้าพระเจ้าอยู่กับเราและเรามั่นคงมั่นใจแล้วก็เชื่อและวางใจแล้วก็พึ่งพาพระเจ้าอย่างต่อเนื่องพระเจ้าบอกว่าเราจะได้รับพระพร เชื่อต่อไปนะคะอย่าหมดกำลังใจแม้ว่าเราเจออะไรก็แล้วแต่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสสถานการณ์ร้ายกลายเป็นดีฮาเลลูยาพระเจ้าจึงบอกว่าให้เราดีใจที่มีชื่อของเราจดในสวรรค์ เราจะไม่ไปมือเปล่าเราจะไปกับพระเจ้านะ เราจะมีบำเหน็จบำนาญมีรางวัลที่รอคอยเราเพราะฉะนั้นองค์เจ้านายจะประทานหมายสำคัญด้วยพระองค์เองนี่แน่หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งและคนจะเรียกนามของเขาว่าอิมมานูเอล นี่คือพระเจ้าต้องการที่จะให้ชีวิตของเราได้พบการอัศจรรย์ได้มีหมายสำคัญพระองค์จึงส่งพระบุตรของพระองค์ลงมาพระองค์ให้พระเยซูเป็นหมายสำคัญและการอัศจรรย์ทั้งอยู่ในโลกนี้ทั้งอยู่ในโลกหน้าพระองค์เป็นผู้ที่จะบอกป้ายชี้ทางให้กับเราว่านี่คือเส้นทางที่ถูกต้อง และเป็นเส้นทางแห่งเหนือธรรมชาติเป็นเส้นทางแห่งการอัศจรรย์ นะคะเพราะฉะนั้นขอให้เราที่จะเข้าใจพระกิตติคุณที่สมบูรณ์ที่เราจะรู้ว่าพระเจ้าเนี่ยสำคัญมนุษย์ทำไมประเทศใดและชุมชนใดตรอกซอยใดที่มีคนนะคะพระเจ้าว่าให้เราหว่านพระกิตติคุณเพราะพระเจ้ารักคนพระเจ้าอยากให้เขากลับมาแล้วก็กลับใจแล้วก็ไปกับพระเจ้า ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะมีเงินจะมีตำแหน่งจะมีเกียรติจะมีชื่อเสียงใหญ่โตขนาดไหนถ้าเขาเป็นคนเขาต้องการพระกิตติคุณถ้าเขาไม่มีพระกิตติคุณเขาไม่มีพระเยซูเขาจะไม่สามารถไปกับพระเจ้าได้เขาจะไปมือเปล่าเขาจะไม่สามารถที่จะอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าแต่เขาจะอยู่ในอีกที่ที่หนึ่งก็คือนรกเพราะฉะนั้นน่าสงสารฉันขอบคุณพระเจ้าหลายคนเลือกพระเจ้าคนรวยพระเจ้าก็รักคนจนพระเจ้าก็รักคนตำแหน่งไหนพระเจ้าก็รักขอให้คุณเป็นคนพระเจ้ารักพระเจ้ามาตายไถ่บาปเราชีวิตของเรากับชีวิตของพระเจ้าเนี่ยมันเป็นกฎฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าจะมาทำแทนเราชีวิตของพระเจ้าจึงมีคุณค่าชีวิตของเราจึงมีค่าสำหรับกันที่เรามีพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าเห็นคุณค่าของเราพระเจ้าจึงมาไถ่เราพระเจ้าจ่ายราคานะคะจ่ายด้วยชีวิตเพื่อจะซื้อเราเพื่อจะไถ่เราและเราต้องตอบสนองพระเจ้าโดยการที่เราเนี่ยประกาศพระกิตติคุณเหมือนพระเจ้าเนี่ยให้โอกาสเราเราต้องให้โอกาสคนอื่นแม้ว่าเขาจะเข้าใจไม่เข้าใจแม้ว่าเขาจะยังไม่เปิดใจเราก็ต้องประกาศเพราะว่าอะไรคะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะให้ความสำคัญในเรื่องต่างๆที่พระคัมภีร์ไบเบิลได้พูดถึงเราต้องให้น้ำหนักเราจะต้องบ่ายหน้าไปตามพระคำของพระเจ้าข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะให้ถ้อยคำของพระเจ้านั้นสำเร็จและเป็นจริงให้เราเป็นป้ายชี้ทางป้ายบอกทางไปสวรรค์เหมือนพระเยซูมาบอกเราพระองค์เป็นป้ายชี้ทางเราจะถือไม้ผลัดเราจะดำเนินชีวิตเชื่อฟังและเรียนแบบพระคริสต์เราจะไม่ลอกเลียนแบบคนในยุคนี้ เพราะว่าถ้าเราเหมือนโลกหรือว่าเราทำตามโลกเราจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ไม่ได้ ขอให้เราที่จะดำเนินชีวิตเรียนจากพระเจ้าพระเจ้าจะทำให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ดียอดเยี่ยมและรู้วัตถุประสงค์ของพระเจ้าและเราจะเป็นป้ายบอกทางได้ เราจะเห็นหมายสำคัญและการอัศจรรย์ทั้งตัวเราและเป็นป้ายชี้ทางแล้วก็เป็นหมายสำคัญให้กับคนอื่นได้ด้วยขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เอเมน
เจ้าอวยพรพี่น้องนะคะอวยพรอัครทูตด้วยค่ะสำหรับถ้อยคำในเช้าวันนี้ค่ะ ขอพระพรพี่น้องทุกคนค่ะ ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้า